เอาชู
เอาบาทนี่
เอาชูหันมาทางนี้ ปื้อ
ยะเสนะโมพุทธยะมะอะอุมะอะอุมะอะอุ พุทโธมะโตโตมะโตโตสุขยามิตังโตนะพุทธตังโตอิติโสตังพุทธปิติ
เป็นหกหนึ่ง
เอา สาอายุวันโนสุขังพัลังครับเจริญพรเจริญพร
กรรมสการคร บปู ปู วันเสาร์นัดผมไปใส่
อ๋อวันเสาร์จะนัด ให้แอดมินพาไป ที่บ้านด่านไปหาเทพสามตา ซึ่งได้มาเกิดเป็นมนุษย์แล้ว เทพสามตาตนนี้ มีสามตาเกิด ติดตัวมาตั้งแต่เกิด บ่ได้เขียนบ่ได้สักบ่ได้แต้ม อืมเกิดมา
บ้านด่าน บ้านด่าน
เนี่ย
บ้านด่านบุรีรัมย์เฮ้ยนะ
เออบ้านด่านใกล้ๆนี่
อ๋อเทพสามตา
เออเทพสามตาขณะนี้เป็นเด็กหญิง ได้สิบขวบแล้วละ
อืม
นะ
สิบขวบแล้ว
เออ
วันเสาร์
วันเสาร์เนี่ย
วันเสาร์ที่ถึงนี่นะ
แมน
จะไป จะไปนู่น
แมน
อ๋อจะให้ผมพาไป
จะไปหาเด็กหญิง นะเทพสามตา
เทพสามตา
ที่เป็นองค์จริง
อืม
อ่าได้มาเกิดจุติเป็นมนุษย์
เพิ่นให้โชคบ่ครับเพิ่นเคยให้โชค
เคยให้โชคหลวงตามาแล้วเทียหนึ่ง
ผมบ่
ใครเคยให้ครั้งหนึ่งมาแล้ว
แล้วหลวงตาฝันยังไงวันนี้
อืม อาฝันแล้ว
ปิดท้ายแล้วบ่เดี๋ยว ว่าจะไม่ขึ้นไปนะ
ขึ้นขึ้นฝันแล้ว
ผมว่าจะไม่ขึ้นไป เพราะหลวงตาติดธุระอยู่
ไม่เป็นไรขึ้นมาหมดนั่นแหละ
เครื่องจตุปัจจัย
และเครื่องไทยทาน
และเครื่องไทยทาน
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ตัวข้าพเจ้า
แก่ตัวข้าพเจ้า
แก่บุคคลในครอบครัวของข้าพเจ้า
แก่บุคคลของครอบครัวปัจจัย
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
ด้วยกัน
ด้วยกัน
ทุกคน
ทุกคน
ทุกท่าน
ทุกท่าน
เทอญ
เทอญ
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิอายกขึ้น ในการหลับไปนั้นได้นิมิตฝันไปว่า นะนิมิตเห็น นะองค์รอสิบ มาเยี่ยมถึงบ้าน องค์รอสิบนั้นมาเยี่ยมถึงบ้านเป็นบ้านหลังเดิมหลังเก่าที่ โยมพ่อโยมแม่เคยอยู่อาศัยเคยเลี้ยงดูอาตมามา ขณะนี้ปิดตาย ไม่มีคนอยู่อาศัย นะอยู่ในหมู่บ้านนี้แหละคุณโยมอยู่กลางหมู่บ้าน นะ ขณะนี้ปิดล็อกกุญแจ ไม่มีคนอยู่ดอก
อืม
อืม ญาติพี่น้องมีทั้งหมดแปดคนด้วยกันแต่ไม่มีใครได้อยู่บ้านหลังนั้น เพราะต่างคนต่างก็ ออกแสวงหาประกอบสัมมาชีพ มีธุรกิจ ส่วนตัวของตนเองทุกคนทั้งหมดแปดคนด้วยกัน นะบ้านเลขที่หลังนั้น อาตมาก็สะดุ้งตื่นช่วงตีสอง ว่านิมิตฝันนี่เออเมื่อก่อนที่ อ่างวดก่อนนู้นที่ รอเก้าท่านมา เยี่ยมถึงหน้ากุฏิ ตอนนั้นก็ญาติโยมก็โชคดีหลายท่านไป นะ เที่ยวนี้ก็เลยนิมิตฝันเพราะว่าเมื่อวานทำงานหนัก ติดฝ้าเพดานคนเดียวในห้องกุฏิ เพราะฝ้าเพดานนั้นให้ช่างมาทำให้นั้นฟ้าร้องครั้งเดียวถล่มลงมาใส่ทับอาตมา วันที่ฟ้าร้องดังๆนะ
บ้านเลขที่เท่าไหร่อันเอง
นะบ้านเลขที่วัดหนึ่งสี่ศูนย์ บ้านเลขที่เก่าที่
เก้า
รอสิบไปนอนนั้นที่ฝันเห็นนั้นบ้านเลขที่สิบเอ็ดทับสอง
สิบเอ็ดทับสอง
อืม บ้านเลขที่สิบเอ็ดทับสอง
ตรงแล้ว
อืม นะ
ได้แล้ว
อาตมาก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นมาช่วงตีสองก็เลยมานั่งนึกโอ้ อ่ารอสิบเสด็จมาเยี่ยมเยียน แต่ไม่ยอมขึ้นนอนบนบ้านจะขอนอน ข้างล่างที่ใต้ถุนยุ้ง
ทำไม
อืม
ออกล่างนะ
อ่ะคุณโยมจะว่าไง
ออกล่างเหรอ
เนาะออกล่างท่านไม่
ยายว่า
เออ
ว่าล่าง
นะ เพราะฉะนั้น
ให้
อาตมาได้เล่าความฝันนิมิตฝันให้ฟังเนี่ยคุณโยม มีอะไรในใจ
มีครับ
อืม
แปลไม่ออกตีไม่ออกครับ
ปึ๊กเตี่ย
ครับ
บอกตรงๆเลยนะเนาะเองโง่
ใช่ครับอยากให้บอกออกมาเป็นตัวตัวเลยครับ
อ่า
หรือก็เขียนให้ก็ได้นะครับ
เป็นตัวเขียนให้นะ
เขียนให้ดูหน่อย
ไม่
ค่ะ
ครับ
ต้องเขียนดอกบอกเลยจะได้ยินหลายๆคน
อาตมาก็ไม่สามารถที่จะบอกได้อีกนั่นแหละคุณโยมมันผิดพระธรรมวินัย นะผิดพระธรรมวินัย นะอาตมาไม่ใช่ผู้วิเศษ อาตมาไม่ใช่ผู้อย่างรู้อาตมาก็ถามญาติโยมนั่นแหละ นะญาติโยมว่าเช่นไรก็เช่นนั้นแหละ ว่าไงแอดมิน อืม
วันเลขที่เหรอ
มันในที่อะไรนะหนึ่งหนึ่งทับสอง
หนึ่ง
เออหนึ่งหนึ่งทับสอง
หนึ่งหนึ่งทับสองก็หนึ่งหนึ่ง
อ่า
รอสิบก็ หนึ่ง
หนึ่งศูนย์
ที่
ศูนย์
สอง
เป็นศูนย์
เออ เมื่อสักครู่เนี่ยไปเจิมรถป้ายทะเบียน ป้ายแดงทะเบียนรถอะไร
สอง
สองหนึ่ง
หนึ่งหกหนึ่ง
สองหนึ่งหกหนึ่ง
ฮะ
สองหนึ่งหกหนึ่ง
สองหนึ่งหกหนึ่ง
เออสองหนึ่งหกหนึ่งเห็นไหมคุณโยม
เข้ากันเอ๊ะ
ไหน
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
เออสองหนึ่งหกหนึ่ง
หกหนึ่ง
อืม
มันก็สองหนึ่งหกหนึ่งเป็น
อ่า
บ้านเลขที่
หกตัวนั้นม้วนเข้าหากันเป็นอะไร
เลขเก้า
ม้วนเข้าหากันเป็นอะไร
ตัวมวนเขาเป็น
หนึ่งหนึ่ง
เด็ก
ถ้ามันไม่มีหางเป็นอะไร
กับเลขมวนเขา
ศูนย์ อุ้ย
เป็นแปด
เป็ดนี่
แปดเลย ม้วนก็หากันได้เลยนะ
เป็นแปด
เออถ้ามันไม่มีหางมันเป็นอะไร
แปด
ก็ศูนย์แล้วเนาะ
ไม่มีหางศูนย์
อันนี้
ม้วน
มันไม่มีหางเป็นศูนย์
ก็เป็นศูนย์ติ
ศูนย์หนึ่งนี่
อาตมาฝันเห็นรอสิมาคุณโยม
ใช่เห็นไหมล่ะศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์
ศูนย์หนึ่งปัดกระหาง
เอาเขียนได้ไหม
มันไม่มีหางเด้
หนึ่งศูนย์ห้า
สี
หลวงพ่อบอกว่านี่มีหางมันก็เป็นศูนย์
ฮะ
ถ้ามีหางมันก็เป็นหกเป็นเก้า
อืม
อืม
ได้ยินไหม
ไม่ชัดเจนต้อง
เออเสียงนกเสียงกาเขาพูดอ่ะ
ต้องเขียนให้ดู
ต้องเขียนให้ดู
นะ
ความฝัน
ศูนย์หนึ่ง
รอสิบรอสิบ
ไอ้หนุ่มไปเอากระดานไว้บอร์ดนู่นมันนะ
หนึ่งศูนย์
โอ้มันเป็น
บ้านเลขที่
เพื่อจะมาส่งกับ
บ้านเลขที่ยังไงหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งทับสอง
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 จ้า
อ่ะโอเค
ส่งไม่เจอ
อาจจะมาจะถามเบาๆนะ
อยากเลี้ยงอยากมาก
หนึ่งหนึ่งทับสอง
เลขรหัสประจำกายของรอสิบคือเลขอะไร
ทับไหม
รู้ไหม
เก้าศูนย์
สอง
สองบ่
เก้าศูนย์สอง
เยี่ยม
อืม
เขาอ่านบอกนะ
มา
เขาอ่านนี่เลยไม่ได้กินดอก
จะมีตัวไป
มีแล้ว เดี๋ยวมาใหม่
เก้าศูนย์หนึ่ง
รู้
เงื้อเอ้า
เอาสีเนี่ย
ลบ ลบไม่ได้
ไม่มีครับปู
นั่นเด่นเสียบอยู่ในกระปุกเลย
ไม่มี
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อะไรนะนะอะไรนะ
นะ
สีแดงเนี่ย
เก้าศูนย์สองใช่
แดงทำไม
แดง
แต่เขียนแล้ว
สีแดงนะปูรางวัลที่หนึ่งน่ะ
ตัวแดง
อืม
เขียนแล้วมันลบไม่ได้นี่
มัน ลบไม่ได้แล้วอันนี้ ไม่แม่นปากกาใบบอด
มันกัด
มีแต่น้ำมันแหละ
หนึ่งหนึ่งทับสอง
อืมบาทนี่
เก้า
พักบัว ตีบอกปึกหลายเขียนให้เลย
เจนมากออกแล้วทีนี้
ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะตัว้
โอ เขียนกระดานบักใหญ่เลย ตีไม่ออกเขียนให้เลย
เอา เขียนใส่กระดานซ้ำฝาบัน
รออย่างครับ
อืมฮะ
รอรอความฝัน
ความฝัน
นิ้วเขา เอาชู
เอาบาทนี่
เอาชูหันมาทางนี้
โอ
อึดนี้
บา
เนี่ย
่
ทนี่
ฉันเขียนไว้หมดแล้ว
เนะ
สองศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งทับสอง
ตีว่าเป็นไร เขียนให้เลย
หลาย
โอ้แท้พี่น้อง
ว่าปึกอยู่คนปึกเนาะ
สองศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์
อืม
หนึ่งหนึ่ง
โชว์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 
สนับสนุนลอตเตอรี่เด้อ
สนับสนุนสลากกินแบ่งเท่านั้นนะครับ
จากลอตเตอรี่ ยกคนหัว
ระวัง
สนับสนุน
อืม
ตัวทับเป็นเลขเจ็ดเท่านั้นนะ
รัฐบาล
นะอย่าว่าจังสั่น
นั่นแล้ว
อย่าว่าจังสั่นบัดนี้สันสิเขา
เออ
เอาเดี๋ยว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 
ได้บัดนี้ สันบ่มีคนเฝ้ายาย
อืม เออ มาที่นี่ ตั้งไว้เลย
ยายมาทำอะไร
เอาตั้งไว้
หลวงจ้า
เอาถูกเอาเทียนใส่
อืม
ไหนไหนมาก่อนจะไม่รู้กดทำไมล่ะเขามีให้ใครลูก
อืม
โอ้ยความปิดใจ
นะครับผมสรุปความฝันของปู่สถานธรรมพรหมปัญโยนะครับฝันเห็นรอสิบนะครับ
ใส่กับแฟนฉันแล้ว
นะครับปู่ก็
หลวงตา หลวงตาไม่ฉันเพี้ยนเลย
นะครับที่ให้ไปให้นะครับผมศูนย์
เพี้ยนทั้งเช้า
สองศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์
ร่มมาหลายคนเลยมี
แล้วก็บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งทับสองให้ทุกท่าน
ไอ้รถต้นไม้
วิเคราะห์พิจารณาดีนะครับผมนี่คือความฝัน ของปู่สถานธรรมนะครับในงวดวันที่
กันนั่นได้อยู่ในนั้น
หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับขอให้ท่านเฮงๆรวยๆปังๆนะครับผมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตามนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อะไร
อายุนี้